สวัสดีครับ คลิปหาสินค้า คลิปวิเคราะห์สินค้าขายดีบน Amazon นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาดูสินค้าไทยกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นสินค้าไทยซีรีส์นะครับว่า น่าขายจริงไม่จริงนะครับบน Amazon อ่ะ ผมก็เลยลอง search นะครับ ตรงนี้จะเป็น Amazon Suggest นะครับ ไม่ว่าเราจะพิมพ์อะไรลงไปเนี่ย เขาจะมีการแนะนำนะครับ มันก็จะมีว่าไทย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  ผมก็เลยลองไทยแล้วก็เอ แล้วก็เจอตัวนี้ครับ Thai Amulet ฮะ โอ้บางคนบอกอยากขายพระใน Amazon เรามาดูสิ่งแรกเลยครับว่า แล้ว ranking เป็นอย่างไร โอ้โห นี่คนไทยขายเพียบเลยนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราคุยกันตลอดนะครับสำหรับขายนะฮะ คู่แข่งน้อยครับ ถือว่าดีครับมุมมองนี้นะฮะ คู่แข่งแค่ 347 คนเท่านั้นนะครับ ใน keyword Thai amulet นะ ใครอยากขาย Thai amulet มาวิเคราะห์กันดูครับว่า บนตลาด Amazon จะ work จริงไหม นะครับ แต่ eBay นี่การันตีว่า work อยู่แล้วนะครับ ขั้นแรกครับเราจะดู ranking นะครับ การดู ranking แล้ว ranking ต่ำกว่า 40,000 แปลว่าขายดี ถ้าไม่มี rank แปลว่ายังขายไม่ได้นะครับ2ล้าน9ล้าน7ล้าน5ทะลุไอ้2ล้าน9นี่ผมบอกเลยนะ ในเดือนที่ผ่านมานี่ขายไม่ออกเลยนะครับ อ่ะ500,000แต่มี rank นี่คือขายออกเคยขายออกนะล้านสองสองโอ้โห เพื่อนๆ ประเด็นแรกนะครับ อ่ะ คู่แข่งน้อย แต่ ranking เนี่ย น่าเกลียดมาก คือมันเยอะมาก สำหรับ ranking นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูให้ลงลึกไปนะครับ ก็ดูเข้าไปดูที่ Jungle Scout Extension มาดูกันลึกๆเลยฮะ แบบดูกันเร็วๆ เห็น ranking เร็วๆ นะครับ แล้วก็เห็นยอดขายเร็วๆ นะครับ ที่ Jungle Scout Extension อ่ะ มาดูกัน รอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ มาแล้วครับ อ่ะชิ้นนี้นะฮะ400,000อุ้ยขายได้วันละชิ้นเลยครับ ชิ้นนี้น่าสนใจครับ นี่ชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้ออกทุกวันเลยนะฮะ Thai Amulet Pendant Weekday Birthday อ๋อ ต้องเป็นแนวพระตามวันเกิด มีบอกเลยวันไหนวันไหน Friday นี่พระนาคปรก ตัวนี้ฝรั่งรู้จักนะครับ ขายดีฮะ ออกทุกวัน แต่ตัวอื่นนะฮะ นี่ออกวันละชิ้นนะ ประมาณการนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ออกทุกวันเหมือนกัน โอ้ผมอ่านไม่ออกอะบรุมภาษาโมซาเอิร์ธทัชชิ่งโกลเด้นบุตดา Thai Amulet Pendant แนวนี้ครับ พระอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ออกทุกวัน สององค์แล้วนะ ดูแนวนะ ชิ้นนี้ครับก็ออกทุกวันเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับ Miracle Jewelry Magic Pendant Powerful Lucky in Love นี่ก็ออกทุกวันนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก มีหลายค่าเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าถามว่าขายพระแล้ว คือผมว่าต้องเลือกเลยแหละ เพราะหลายๆองค์นะครับ ไม่ออกเลย มีออกทุกวันอยู่ 3 4 5 ตัว แต่ดูแบบไว้นะ แบบนี้ออก เพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะขายต้องเน้นแนววันเกิดนะ ความรัก ส่วนอีกองค์ผมไม่ทราบ คะแนนไม่ขึ้นเลย คือเป็นนิชมากๆนะครับ อ่ะ ดูแรงแล้วดูยอดขายว่าตัวไหนออกแล้วนะครับ เราจะไปดู Keyword Planner หน่อยว่าที่อเมริกาครับ keyword เนี้ยคน search ใน Amazon จริง แต่ความต้องการเป็นอย่างไรนะครับ บน Google ที่อเมริกาจาก Keyword Planner นะครับ ธุรกิจนี้เติบโตไหม นี่มีคนหาสมเด็จ ก็ขึ้นอยู่นะฮะ ประมาณ 3,400 ครับ ถึง 3,600 มันก็ดูขึ้นประมาณ 200 ในระยะเวลา 4 ปีนะฮะ ขึ้นขึ้นลงลง ก็มีอยู่นะ มี keyword อื่นไหม สมเด็จโต พระปิดตา สมเด็จ amulet พระสมเด็จ แต่เราเห็นแล้วนะที่ขายใน Amazon เนี่ย พระวันเกิดนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณเลี่ยม แล้วทำเป็นพระวันเกิด ทำ keyword ดีๆ มีคู่แข่งแค่คนเดียวเองนะฮะ ขายได้ ขายได้ นี่คือ keyword ไทย amulet นะครับ มีต่อเพิ่มเติมไหมลองหน่อย อ๋อ นี่มีคน search อีกนะฮะ Thai amulet protection necklace อ่ะ สมมติเราเอา Thai amulet ไปเจาะลึกต่อนะครับ ที่ keyword Thai amulet นะครับ คำไหนคน search เยอะสุดมาเจาะกันเลยนะฮะ ถ้าใครอยากขายพระ ทำใจนิดนึงนะ คนหาก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ โอ้ money amulet น่าสนฮะ แต่มันไม่น่าจะ Thai amulet นะครับ จะเป็น money amulet ที่เกี่ยวโยงกับ Thai amulet เน้นเลยนะฮะ ถ้าใครจะมาสายนี้นะครับ อาจจะเป็นพวกคนที่อยู่ลาสเวกัสนะฮะ ไปพนัน ไม่จำเป็นต้องเป็น Thai amulet ก็ได้ แต่คุณขายความเป็น money amulet key นี้มีคนหาเยอะพอสมควรเหมือนกัน ลองไปดูที่ Google หน่อย ไปดูที่ Google หน่อยนะครับ เกี่ยวกับเครื่องรางเกี่ยวกับ Money Amulet ความต้องการเป็นอย่างไรนะฮะ ถ้ามาใครจะมาเนี่ยเราสามารถศึกษาเครื่องมือไม่ขึ้นครับ Google ไม่ยอมนะฮะ Google ไม่ยอมเราก็ไป Keyword Planner ครับกราฟเป็นยังไง Google Trend พูดผิด คือมันจะไม่รู้ปริมาณนะ แต่ว่าก็เรื่อยๆนะครับ สูงสุดไม่มีนะครับ Money Amulet มันไม่ขึ้นเนี่ย โดน Google Keyword Planner Block นะครับคำนี้ แต่ใน Amazon นะมีคนหาอยู่ 200 กว่าคนนะครับ Thai Jewelry for Women เลยเหรอ แต่คีย์นี้มันน้อยจังอะแต่มัน Jewelry อะ Magic Thai Amulet Thai Buddha Necklace นะครับ Thai Buddha โอเคอ่ะ Thai Buddha Thai Buddha มีคนหาเหมือนกันนะ rank เป็นยังไง โอ้ยชิ้นใหญ่ เหมือนฝรั่งชอบนะ แต่ดูนะ คนหาแค่150คือเป็น niche มากๆนะครับ เป็น niche มากๆ ก็มีคนไทยขายอยู่นะฮะ หรือฝรั่งขายนะครับ แต่เราจะมาดู rank กันนะฮะ กว่าเครื่องมือโหลดจะมานะครับ ขายดีไหมนะฮะ ranking กำลังมานะครับ ใจเย็นๆนะฮะ50,000เฮ้ย โอเคอยู่ โอ้ แต่ชิ้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะ แสนกว่าเจ็ดโอ้700,000เลยเหรอ จริงๆ ตัวนี้ผมว่าสวยนะทะลุแสนหมดเลย ขายแนวนี้ต้องทำใจนะ เออ นี่เป็นกำไรผมว่าดูแนวแนวแล้วรู้สึกกำไรมาวินอยู่นะ เออ นะฮะกำไรชิ้นนี้270,000นะครับ rank ดีเลยนะฮะ อ่ะ สรุปถามว่าถ้าของมีก็ขายได้ครับ แต่ถ้าคุณจะลงทุนในความคิดของผมนะครับ หาอย่างอื่นทำก่อนครับ แต่ถ้าของมีอยู่แล้วนะฮะ จะลองส่งไปทำ keyword นะครับ ให้เพื่อนๆใช้ Jungle Scout Keyword วิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ Google นะครับ Google Keyword นะฮะ Thai Amulet เนี่ย Google ก็จะช่วยในเรื่อง keyword ด้วยนะครับผม ตรงนี้นะฮะ นี่ keyword แล้วก็เอาไปเช็คนะ เช่นสมเด็จ SOMDEJ อย่างเงี้ย ให้ไปเช็คที่ Amazon นะครับ ตรงนี้นะฮะ ง่ายๆเลยนะครับ บนสุด SOMDEJ มีไหม เช็คตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ขึ้นไหม นี่สมเด็จขึ้น มีคน search แต่มากน้อย ถ้าอยากรู้มากน้อยนะครับ ให้ไปที่ไหน Jungle Scout Keyword Search เลยฮะสมเด็จ ไม่รู้ฝรั่งหาหรือคนไทยหานะฮะมันบอกว่า low เลยนะครับเมื่อกี้150ยังขึ้นถ้า low นี่ผมบอกเลยว่าต่ำ100ครับ คือเป็นตลาด niche อย่าคาดหวังว่าคุณจะรวยแต่ถ้าเกิดคุณอยากขาย Amazon รวย ต้องหาสินค้าซื้อกินซื้อใช้แต่ถามว่าขายระบายของได้ไหมผมบอกเลยว่าได้พอสมควรแต่ต้องทำ keyword ดีๆนะครับนี่คือข้อสรุปของผมนะครับถ้าหากเพื่อนๆอยากขายไทย amulet หรือขายพระเครื่องบน Amazon แต่ส่วนตัวนะฮะถ้าอยากระบายของผมว่าไปขายบน eBay work กว่าเยอะเลยครับ นะฮะนี่ก็เป็นความเห็นของ oatonline นะครับก็ oatonline นะครับเราจะสอนนะฮะนี่ฮะคือการ research การวิเคราะห์ว่าสินค้าตัวไหนควรจะขายบน Amazon นะครับคอร์สเราเป็นคอร์สเรียนแบบจับมือทำสอนตัวตัวดูแลตลอดชีพนะครับแล้วก็การันตีคืนค่าเรียนด้วยนะครับในโปรโมชั่นนะครับผม นะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับทำไม่เป็นและสนใจนะครับติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0661599399 ครับสแกน QR Code มุมซ้ายจอก็ได้นะครับ มาคุยกับเราทางไลน์หรือเป็นหน้าเว็บฮะดูสัมภาษณ์เพื่อนๆได้เลยครับที่เรียนกับเรานะครับแล้วก็จริงๆนะฮะวันนี้มีเพื่อนที่แบบเรียนเสร็จแล้วแล้วก็ วันนี้นะฮะนี่พี่ดัดนะครับแก วันนี้วันดีมากเลยนะครับนี่สินค้าทำ keyword ขายหมดแล้วนะฮะเติมสต็อกเกือบไม่ทันนะครับ ส่วนคุณทอมศักดิ์ พี่โอ๊ตส่งข่าวครับส่งไปครบ1 เดือนแล้วขายออกทุกตัวแล้วครับออกทุกวันเลยครับ นี่คือคอร์สของเราครับ นะฮะทำยังไงอยากรู้โรงเรียนแบบจับมือทำนะครับน้องคนนี้เล่าให้ฟังนะครับอยู่ ฮอลแลนด์เลยฮะ เรียนผ่าน Skype ครับ ถ้าเกิดคุณอยู่ไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกานะครับหรือ ยุโรปที่ไหนก็ได้นะครับตั้งใจฮะแต่คนนี้แรกๆนี้มั่นใจมานะพอผ่านไปช่วงนึงฮะส่งของไปขายไม่ได้นี่ก็หวั่นๆเหมือนกันถามพี่โอ๊ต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  แต่สุดท้ายครับ happy นะครับอ่ะนี่ก็คือหลักสูตรของ oatonline นะฮะสร้างแบรนด์บน Amazon แบบลงทุนต่ำลงทุนหลักร้อยได้เลยครับในการเริ่มต้นแล้วเราทำให้มันขายได้สัก 30-40 ตัวครับคุณจะมีกำไรบน Amazon หลักแสนต่อเดือนใช้เวลาแค่ปีกว่าๆถ้าใครบอกนะครับว่า2 เดือนเนี่ยยอดขายเป็นล้านคุณต้องลงทุนเท่าไหร่ครับ แต่ของเราเนี่ยเริ่มต้นลงทุนแค่หลักพันครับทยอยทำไปเรื่อยๆครับ1 ปีได้กำไรเดือนละแสน คุณคิดเอาครับว่าคุณอยากลงทุนหลักล้านหรือคุณอยากลงทุนหลักพันครับ อ่ะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อนะฮะดูโปรโมชั่นดูคอร์สต่างๆได้เลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เรามีโปรใหม่นะฮะขอขายของอีกนิดนึงนะครับ ผ่อนได้ครับ นี่ผ่อน3งวดครับนี่นะฮะคอร์สปกติ 6,000 บวก500นะครับเครื่องมือ eBay นะครับส่วน Amazon 7,000 นะฮะผ่อน3งวดบวก 1,000 บาทได้เครื่องมือมูลค่า 3,500 นะฮะลดเหลือ 1,000 บาทแล้วก็ผ่อนอยู่ในราคาผ่อนเลย3งวดใครเบี้ยน้อยหอยน้อยก็ไปดูโปรผ่อนได้นะครับอ่ะท้ายคลิปแล้วนะฮะก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ของโอ๊ตโปรนี้อยู่ในช่วงเดือนธันวาคม 63 นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปบอกเอ้ยโปรนี้มันมีไหม หมดไปแล้วนะครับ บางช่วงในคลิปนี้ก็คืออัดไว้ตอน 7 ธันวาคม 63 นะครับ แล้วก็ท้ายคลิปแล้วนะ ฝากเพื่อนๆ Subscribe ช่อง YouTube ของโอ๊ตออนไลน์ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้เข้ามาติดตามข่าวสาร eBay Amazon ได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ